ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความ
ก็คือผงปรุงรสตัวใหม่นะคะ ก็วันนี้ของเราจริงๆแล้วของเรานะคะ มาแลกเปลี่ยนแม่ทำกับข้าวอร่อยกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าของเราอะค่ะ มาดูว่าทำอย่างไรให้อร่อยทุกครั้งที่ทำนะคะ แล้วก็ทำอย่างไรนะคะ ให้ของเราทำกี่ครั้งก็อร่อยไม่เพี้ยนนะคะ ของเราบางครั้งนะคะ ที่มันเพี้ยนก็คือเรามีสูตรก็จริง แต่ว่ามันใส่หลายอย่างมากเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ กับข้าวของเรานะคะ เพี้ยนนะคะ เช่นร้านอาหารตามสั่งนะคะ จริงๆแล้วบางครั้งเราไปกินเราชอบกินร้านเนี้ย แต่พอไปบางครั้งก็เพี้ยนนะคะ เพราะว่านั่นคือเขาทำเป็นแต่เขาไม่มีสูตรนะคะ สูตรที่ตายตัวก็คือ1จานอร่อยทุกครั้งเลย1ถ้วยอร่อยทุกครั้งเลย คือเขาไม่มีสูตร เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะของเราก็จะมาดูว่าทำอย่างไรให้อร่อยทุกครั้ง และประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาในการทำอาหารนะคะ ของเรานะคะ บางครั้งนะคะเราจะทำต้มจืดนะคะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ใช่ไหมแม่ ก็ต้องให้ลูกให้หลานไปซื้อละ แต่ของเรานะคะ ใส่อย่างเดียวจบทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำแหนมไส้กรอกไส้อั่วปลาส้มปลาจ่อมปลาเจ้านะคะ หรือว่าใครอยากจะทำผักเสี้ยนดองผักกะหล่ำดองด้วยผงปรุงรสนะคะ พิมรสระดามณีนะคะ ของเราก็ เขาเรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพให้ชาวบ้านนะคะ มีหน่อไม้มีเห็ด เอามีเห็ดเยอะเอามาแปรรูปทำอะไรทำเห็ดสวรรค์หรือจะเป็นทำเห็ดนรกก็แล้วแต่นะคะ แม่ของเราสอนได้หมดนะคะ วันนี้ดูนะคะว่าของเราจะทำน้ำซุปนะคะ แล้วก็ข้าวผัดข้าวต้มต้มจืดซุกี้ แล้วก็จะเป็นต้มก๋วยจั๊บอุบลนะคะ แล้วก็ จะทำน้ำปลาร้าทำอย่างไรในใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ แม่แต่ของเราทำได้เกือบเป็น10เมนูเลยนะคะ มาดูนะคะว่าส่วนผสมบางคนก็รู้แล้วนะคะ ว่าส่วนผสมในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ของเราก็มีเกลือไอโอดีน มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมอร่อยนะคะ เห็ดหอมจะเยอะมากอันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเม็ดผักชีรากผักชีกระเทียมพริกไทยบดเยอะแยะมากมายเลยเครื่องเทศนะคะ แต่ว่าที่สำคัญหลักๆก็คือมันเป็นสูตรลับเลยนะโมโนโซเดียมนะคะ ชูรสหม้อใหญ่นะคะ จะมีแค่ 9% พอออกมา1จานก็จะแทบไม่มีชูรสเลยนะคะ อันนี้ของเราจะทำน้ำซุปเหมือนเดิมนะคะ แม่น้ำ1ถ้วยนะคะ เราเอาเรียนรู้บ่อยๆ จะได้รู้เพิ่มเติมนะคะ น้ำ1ถ้วยนะคะ แม่ใส่ผงปรุงรส1ช้อนค่ะ แต่นี้น้ำถ้วยครึ่งเราใส่ ช้อนครึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ให้จำเลยนะครับ เวลาเราทำทานในบ้านในครอบครัวเราถ้วยประมาณนี้ใส่1ช้อน
ค่ะ
ช้อนต้องเป็นช้อนยาวๆนะฮะ
ค่ะ
ถ้าช้อนแบบนี้มันจะเยอะเพราะมันลึก มันก็จะรสชาติมันจะ นัวลึก <laughs> นะครับ
จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะคะของเราค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ ของเราก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุป ง่ายไหมคะ
ง่าย
เนี่ยค่ะของเรานะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไม่ต้องมีกระดูกหมูกระดูกไก่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ของเรา
แต่เดี๋ยวต้องชิม ว่ามันจะกินได้ไหมนะ
ถ้าใครต้มน้ำเป็นนะคะ ก็ทำ อาหารสูตรระดามณีได้แล้วค่ะ ของเราต้มน้ำเป็น พ่อต้มน้ำเป็นไหมคะ
หอมแล้วค่ะ
เอาเป็นก็แปลว่าทำกับข้าวอร่อยแล้วค่ะไม่ต้องคิดยากเลยนะคะของเราง่ายมากค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้หน่วยกล้าตายชิมเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า ไม่มีสาร
นี่ฮะ
เจือปนค่ะ
มันจะได้น้ำซุปที่อร่อยแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วนะคะหนู
ชิมทุกคนนะครับชิมทุกคนด้วยนะครับ
ก็จะได้เสิร์ฟเลยนะคะโอเคเลยค่ะอันนี้
น้ำซุปข้าวขาหมูข้าวหมูแดงนะแม่ ว่าน้ำซุปเนี่ยถ้าน้ำซุปอร่อยแล้วอะไรก็ไม่ต้องพูดถึงละ นะครับ นะครับ <laughs> สุดยอดไหมครับแม่ นี่เห็นไหมไม่ต้องพึ่งผงชูรส
ค่ะ
นะครับเราก็อร่อยได้ เด็กๆต่อไปเด็กๆเนี่ยจะเริ่มทานทำเองแล้ว แล้วเขาจะชอบว่าเอ้ยแค่นี้เขาก็ทำเองได้แล้ว พ่อแม่ก็สบาย
จ้าไม่ได้ใส่หลายแนวแม่
แม่นแม่
มันบ่เปลียงหลายอย่าง
อืม
โอ
ร้าน้ขายก๋วยเตี๋ยว
นี่แหละแม่น้ำ
น้ำ
ค่ะ
ซุปอ่ะ
ซุปก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เลยครับแม่
แม่คะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะห้ามหม้อหนึ่งของแม่ใส่ประมาณครึ่งซอง แล้วแม่ก็เอากระดูกหมูลงไปหัวไชเท้าจบแล้วนะคะถ้าแม่ไม่อยากปรุงนะคะแต่ถ้าแม่อยากจะลดผงก็ ใส่ของเราหม้อหนึ่งใส่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงน้ำตาลจบแล้วค่ะไม่ต้องมีน้ำกระเทียมดองซอสซีอิ๊วฝาเขียวฝาขาวน้ำมันหอยโอ้ยน้ำตาลทรายน้ำตาลกรวดเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ของเราใส่อย่างเดียวมันจบเลยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะทำข้าวต้มนะคะน้ำหนึ่งถ้วยใส่หนึ่งช้อน อันนี้ถ้วยครึ่งก็ใส่ช้อนครึ่งค่ะเสร็จแล้วนะคะแม่ ของเราก็เป็นข้าวต้มแล้วค่ะอันนี้ทำข้าวต้มนะคะ เรา
ถ้าเราทำเยอะเราก็เพิ่มผงไปฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ชินก็ชิมเอาก่อน ฮะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะแค่ชิมก็อิ่มแล้วค่ะวันนี้นะคะไม่ต้องได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ จ้าใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแค่นี้ค่ะ
<laughs>
นางสิเปิดร้านอยู่ค่ะ เฮ็ดท่าแม่นางสิเปิดร้านอยู่ค่ะ จ้า
วันนี้เรามีอันนี้ได้ก๋วยจั๊บด้วยใช่ไหม
จ้า
แม่เดี๋ยวเราจะมีสูตรสอนทำก๋วยจั๊บให้แม่ไปเสริมในร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
ค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเนี่ยของเรานะคะ
อร่อย
น้ำหนึ่งถ้วยใส่หนึ่งช้อนค่ะของเราค่ะข้าวต้มนะคะ
บ่เปียง
ต้มสุกแล้ว
ของเราไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลยค่ะ
อ้าว อันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คนหนึ่งถือ คนหนึ่งตัก คนหนึ่งชิมนะคะ
เอาเป็นต้มจืดนะคะอ่ะเสร็จแล้วพี่ชยวังเลยนะคะ ค่ะแม่ค่ะดูนะคะใช่ค่ะใส่อย่างเดียว
ไม่ได้ซิม
เจ๊เขาเอาผงไปหลายลังแล้ว
อันนี้ต้มจืดนะคะแม่น้ำหนึ่งถ้วยใส่หนึ่งช้อนเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้ก็จะเอาอีกนะ
อันนี้ถ้วยครึ่งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยแม่ต้มจืดนะคะเราก็ใส่หมูใส่ผักใส่วุ้นเส้นก็เป็นต้มจืดเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เห็นไหมคะใส่อย่างเดียวเหมือนเดิมนะคะแม่
ลืมเครื่องปรุงอื่นๆไปเลย
ค่ะเสร็จแล้วค่ะแค่นี้ค่ะ จ้าสบายแม่สบายหลาย
ครับ
อืมสำบายหลาย
เสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยของเราก็ใส่เลยค่ะ
แม่นตัวบ่ต้องได้ตื่นแต่ดึก <laughs>
อันนี้เป็น ต้มจืดค่ะแม่ ใส่ผงอย่างเดียวค่ะ
ฉันนี้ดอกเขาต้องเฮ็ด
อยากใส่เต้าหู้ไข่อยากใส่สาหร่ายก็ใส่นะครับ
ได้มีเต้าหู้ไข่
วันแม่ม่อนขายก๋วยเตี๋ยวน่ะไปกินให้ได้เด้อ
ใช่ค่ะใช่
อย่าลืมประกาศด้วยค่ะ เดี๋ยวจะไปซิมให้
ขายบอกเพี้ยนเพี้ยนเนี่ยจิ้มใหม่
ใ
ครที่ไปทำงานอยู่อบต ใครที่ไปทำงานอยู่อบต
สาว
ลูกสาว
วันหยุดแล้วขาย
เป็นแม่บ้านสิจ้อยให้เขาวันที่เขากับขายจ้ะ วันหยุดนะ
เสร็จแล้วนะคะแม่ดูนะคะ อันนี้ค่ะพอเราต้มเสร็จแล้วก็เสิร์ฟเลยนะคะ เป็นต้มจืดแต่ทีนี้ว่าเราจะตีไข่ลงไปก็เป็นซุกี้นะคะ ทีนี้ของเรานะคะแม่เราจะตีไข่ลงไปก็เป็นซุกี้เลยค่ะ
นี่ต้มจืดเสร็จแล้วนะครับ
ต้มจืดเสร็จแล้ว
แต่เราจะทำซุกี้ให้ดูด้วยนะครับ
ได้ชิมด้วยเลยค่ะซุกี้จะได้เร็วนะคะ
ต่อไข่ใส่ก็เป็นสุกี้แล้ว
ใช่
นะครับ ใส่ผักบุ้งสุกี้ต้องมีผักบุ้งด้วยนะครับ
เจ้าคือสิเฮ็ดกินดีแท้ มักแนวนี้
ไม่ต้องไปเสียเงินหลาย
ไม่ต้องไป
10 บาท 4-50 บาท
อันนี้เสร็จแล้วค่ะเป็นซุกี้
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้นะคะแม่อันนี้ของเราไปสอนมานะคะน้ำจิ้มเนี่ยจนเขาติดเป็นแบรนด์ของเขาขายนะคะทีนี้ถ้าที่นี่อยากเรียนเดี๋ยวค่อยติดต่อมาถ้าคนเยอะๆนะคะบริษัทก็ ทางวิทยากรก็จะมาให้นะคะแต่ว่าของเรานะคะเนี่ยอันนี้เราสอนเขาจนทำให้เขาติดแบรนด์ของเขาเองได้นะคะอันนี้ค่ะเราก็จะมาใส่เนี่ยค่ะ ใส่ซุกี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มซุกี้หมูกระทะนะคะ อันนี้ค่ะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะของเรานะคะ ทีนี้แม่คะของเรานะคะซุกี้เนี่ยทำแค่นี้เห็นไหมเขาขายให้เรานะ50 บาทนะคะ40 บาทถ้วยหนึ่ง
นี่ถ้าทำขายได้2ถุงเลยนะครับ
อันนี้ได้2ถึง3
2ชาม2จานเลยนะครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะแล้วก็น้ำจิ้มที่เราสอนนะคะราดลงไปค่ะเป็นซุกี้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะเราทำน้ำจิ้มเองก็อร่อยเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เอาลองซิมดูเอาลองซิมดูเป็นแนวใด เจ้าอย่าลืมเป่าเด้อ
บอกแต่คนซิมแล้วก็ลวกลิ้นนั่นแหละ
เอาซิม อยากเห็นเนาะโอ้ยเฮ็ดคำตาเหลียกเด้อเพิ่นเบิ่งอยู่เด้อน่ะ
อร่อยจริงๆค่ะเอาก่อนนะคะอร่อยค่ะ แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บเบอร์เลยนะคะ
แซ่บเบอร์ค่ะ
นี่ พ่อท่านได้ซิมบ่ อย่าลืมเป่าเด้อลืมเป่าบ่ อันนี้ร้อนบ่ค่ะอาจักถ้วยร้อนไปก่อนเนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
จ้า
งั้นเราจะไปดูคนชิมสิบ่ะ ฮะคนนี้ลักซิมคำใหญ่อะ
นี่พี่ลุงเอ๋
ลักซิมคำใหญ่อะ
เด้อ
โอ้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 
แซ่บไหม ผงพิมพ์รสแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ แซ่บบ่ค่ะคุณแม่คะ
จ้า
ค่ะ ง่ายบ่ค่ะ
ง่ายค่ะ
แป๊บเดียวได้กินแล้วค่ะ แม่แซ่บบ่ค่ะ แซ่บหลายเนาะโอ้โห ทั้งนี้เด้แม่แซ่บบ่
ได้เนาะแม่เนาะ
โอ้สดเบิดก้อนหมูเลยบ่ นั่นนั่นนั่นแซ่บบ่ครับ
อร่อยครับ
เมนูต่อไปก๋วยจั๊บอุบลนะครับ
ดูนะก๋วยจั๊บอุบลนะคะ หรือก๋วยจั๊บยวนนะคะ ของเราจริงๆแล้วจะต้องต้มกระดูกซี่โครงอะไรเยอะแยะกว่าจะออกมาเป็นน้ำซุปนะคะ แม่เล้งเล้งเนาะกว่าจะออกมาเป็นน้ำซุปทีนี้มาดูของเรานะคะ น้ำซุปนะคะ น้ำหนึ่งถ้วยใส่หนึ่งช้อนเหมือนเดิมค่ะแม่ อันนี้เราช้อนครึ่งนะคะ เพราะว่าน้ำ
ถ้วยครึ่ง
ถ้วยครึ่ง
นี่มันสองถ้วยด้วยซ้ำไปนะครับที่เราทานกันเนี่ย
ใช่ค่ะ ทีนี้ของเราเสร็จแล้วแม่แค่นี้ค่ะ ต้มเส้นให้สุกแล้วก็เอาหมูยอเอาไข่เอาไก่ฉีกใส่จบแล้วเป็นก๋วยจั๊บแล้วค่ะ อันนี้ของเราเป็นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ ไม่ใช่ก๋วยจั๊บน้ำข้น ถ้าก๋วยจั๊บน้ำข้นใส่ผงเราแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้สีดำนะคะ จบแล้วค่ะ อันนั้นเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นที่เป็นหลอดๆนะคะ
อร่อยเลย
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แม่ ของเรามันจะยากอะไรคะเนี่ย ทีนี้
ต่อไปหนูอยากกินก๋วยจั๊บ
ค่ะน้ำหนึ่งถ้วยใส่หนึ่งช้อนเสร็จแล้วค่ะแม่ เราก็จะใส่ลูกชงลูกชิ้นหรือว่าหมูยอลงไปจบแล้วนะคะ ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ ง่ายมากเห็นไหมคะ จบแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ เป็นก๋วยจั๊บอุบลแล้วค่ะ เราปกติเราจะใส่คะน้านะคะหรือใส่ผักอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการจะใส่นะคะ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บแล้วค่ะ
ใส่คะน้าก็จะสวย
ใส่คะน้าสีเขาก็จะสวยนะคะ อันนี้เราลองชิมดูรสชาติค่ะคุณเนี่ยค่ะ
เห็ดบ่
นะคะเสร็จแล้วค่ะของเราก็จะเสิร์ฟได้เลยนะคะ
บะขาดก
ง่ายมากค่ะ
เฮ็ดขายในออนไลน์เนาะ
จ้าใช่ขายออนไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ คนที่เก่งออนไลน์แล้วเอาไปขายได้เลยค่ะ
ข้างหลังเขาวางแผนออนไลน์แล้วนะคะ
จ้านั่นแหละวางแผนออนไลน์เร็วมากนะคะผงเราหรือว่าเราจะทำอันนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ง่ายมากเสร็จแล้วค่ะ
โอ้
คือเป็นก๋วยจั๊บที่อร่อยเลยนะคะ เหมือนเราใส่กระดูกหมูเยอะๆเลยค่ะ ของเรานะคะ
พูดไป
เสร็จแล้วค่ะแม่เห็นไหมคะ
หอม
หอมเจียวนะคะ เราจะใส่กระเทียมเจียวถ้าใส่กระเทียมเจียวจะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้าก๋วยจั๊บอุบลเนี่ยเราต้องใส่หอมเจียวค่ะ
หอมเจียวโอ้โห
นี่เราก็จะเสิร์ฟ
รสชาติมันสุดยอดมากๆเลยครับ
เนี่ยเห็นไหมใส่แค่ผงอย่างเดียวเป็นก๋วยจั๊บอุบล
ทุกคนคะเตรียมอุปกรณ์แล้วใช่ไหมคะ มาดูนะคะว่าหน้าตามันน่าอร่อยขนาดไหนนะคะ
อันนี้ถ้าใครชอบพริกก็เติมพริกแค่นั้นเองเหมือนปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ว่าอันนี้ของเราจะเป็นก๋วยจั๊บ ยวนหรือก๋วยจั๊บอุบลแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะค่ะ โอ้ยแล้วแม่ลองชิมดูนะคะ สูตรนี่อย่างนี้เลยนะคะเนี่ยเรามีเป็นร้อยสูตรระดามณีนะคะ แม่จัดคนมา กินอย่างเดียวเลย
คือน้ำลายร้อนดิค่ะ เอารอก่อนนะคะอื่นน้ำลายรอก่อนเนาะ แม่เป็นไดเมนูก่อนหน้านี้แซ่บบ่ เมนูนี้คิดว่าสิแซ่บอีกบ่ค่ะ นี่
ทีนี้ ลาบนะคะ ลาบหมูเนี่ยค่ะแม่ ลาบหมูนะคะ ถ้าหนึ่งจานใหญ่แบบนี้ให้ใส่หนึ่งช้อนค่ะแม่ อร่อยเลยใส่พริกป่นข้าวคั่วจบเลยค่ะ
เดี๋ยว
ของเรานะคะ หนึ่งจานนะคะ แม่ อันนี้จานใหญ่มากนะคะ ถ้าหนึ่งจานเล็กๆร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านลาบเราใส่ครึ่งช้อน แต่นี่เราจะใส่หนึ่งช้อนนะคะ
เมนู
เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
หนึ่งช้อน
ฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่เป็นนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยของเราใส่แค่ผงหนึ่งช้อนค่ะแม่
พริกป่น
จานใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วพริกป่นนี่คือใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเขาคั่วมาขยำขยำถ้าลาบดิบก็คือเสิร์ฟเลยนะคะ แต่ถ้าลาบสุกก็เอาไปคั่วค่ะ เปิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
อาจารย์
เดี๋ยวรอข้าวคั่วฮะ
ขออนุญาต
จ้า
อย่าเพิ่งคั่วก่อนคั้นถูกไหมหรือยังไง
อย่าเพิ่งคั่วก่อนคั้นนะคะ เนี่ยวิธีทำคือทำแบบนี้เลยนะคะ แต่บางคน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 หมูมาแล้วเอามาปรุงนะคะ มันไม่อร่อยนะคะ ของเราเนี่ยค่ะ เวลาเราจะทำลาบอะค่ะ เราเอาไปคั่วเราก็
เทคนิคนะครับ มันจะเข้าเนื้อนะครับ บางคนทำไม่เป็นแล้วไปเอาน้ำนัวออกด้วยซ้ำด้วยนะฮะ บางคนนะ
จ้าใช่ไปรินเอาน้ำนัวของเขาออกนะคะ อันนี้คือลาบดิบหรือก้อย
ชอบมะนาวก็บีบมะนาวนิดนะฮะ
แมน แมนค่ะ
ปกตินะเด็กก็จะไม่ค่อย
นี่ถูกใจเลยว่าดิบ นี่
คนไม่ชอบ
ขัวเห็น
เราลองให้ชิมแบบว่าใส่แต่ผงนะคะ
อันนี้ก็คือ
หลังจากนั้นเอาไปคั่วเลยนะครับ
ขยำแล้วมาคั่วเลย
ขยำเสร็จแล้วเราไปคั่วถึงจะเป็นลาบหมูหรือว่าลาบเนื้อที่อร่อยนะคะ
ใครโทรมาจ๊ะ
ไม่ใช่โทรศัพท์หนูนะ
เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ เป็นลาบ
ถ้าให้หนูทำหนูคิดยากมากเลยเนี่ย
ไม่ต้องคิดยากเลย
ใช่
เพราะว่าหนูไม่กินซีนติ
พ่อชอบกิน
เพราะว่าหนูไม่ชอบกิน
ถ้าเรากินเจหรือกินมังเราก็เอาเห็ดค่ะทำแบบเนี้ยขยำขยำเห็ดเอาผงใส่แล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็เอาเห็ดลงไปคั่วค่ะเห็ดดิบๆอ่ะก็เป็นลาบเห็ดอร่อยเลยค่ะ
หน่อไม้
หน่อไม้เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
โอ้เดี๋ยววันหลังหนูจะลาบหน่อไม้ให้กินนะ
ใช่
ลาบเห็ดลาบหน่อไม้
ลาบเห็ดลาบหน่อไม้นะคะใส่แค่ผงอย่างเดียวระดามณีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ผงกับพริกแล้วก็ข้าวคั่ว
ใช่ค่ะ
เท่านั้นแหละจ้ะ
นะครับ ถ้าจืดก็ใส่ผงอย่างเดียวห้ามเอาน้ำปลาใส่เด็ดขาดนะครับ เพี้ยนเลยนะครับ
หมูอยากกินเปรี้ยวๆให้บักนาวใส่ได้มั้ย
จ้าถ้าอยากกินเปรี้ยวก็ใส่มะนาวค่ะ แต่นี่ให้ชิมแค่ใส่ผงนะคะ
ดูหน้าตานะคะ โอ้น่าอร่อยมากเลยนะคะ แป๊บเดียวเสร็จนะคะ โอ้โห ไม่ต้องยุ่งต้องยากเลยนะคะ
น้ำตกได้หมดเหมือนกันนะครับ
เออสดใส่กันโลด โอ้ ไว้ไว้เด้อทั้งพุ่นทั้งพี่ถาโดนเราเด้
เอาเป็นไงบ้างครับลาบส่งเสียงหน่อย
ยาป่าค่ะ ไอ้หอมที่เราตำนะคะโขลกนะคะ แล้วเราก็จะใส่กระชายลงไปนะคะ ในนี้เลยค่ะ น้ำยาป่านะคะ แม่เนี่ยค่ะ ของเราใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ น้ำยาป่าค่ะ ทีนี้ของเรานะคะก็จะใส่บางคนชอบพริกแกงก็ถ้ากลัวพริกไม่เผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกแกงไปเล็กน้อยค่ะ แค่นี้แม่ของเราใส่ผงปรุงรสและเหยาะน้ำปลาร้าเสร็จแล้วค่ะ เป็นน้ำยาป่าเลยนะคะ
โอ้โห
แม่รู้ไหมว่ามันอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราชิมนะคะ
ทำกินก็ง่ายทำขายก็คล่อง
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวหนูต้มอันนี้ให้สุกแป๊บหนึ่งนะคะเราค่อยเอาปลากระป๋องใส่บางคนมีปลาก็เอาปลาใส่แค่นั้นเองค่ะ ง่ายมากค่ะ
มีปลาทูมีปลาช่อนก็ใส่
จ้าใช่ค่ะ ง่ายนะคะ
โอ้
เราน้ำหนึ่งถ้วยใส่หนึ่งช้อนนะคะ ถ้าน้ำสองถ้วยก็ใส่สองช้อนค่ะ อันนี้ของเราจะใส่หนูจะเติมน้ำอีกนะคะนะคะ แล้วเราก็หยอกปลาร้าก็เป็นน้ำยาป่าแล้วค่ะ อร่อยนะคะ
โห
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
รอแต่สุกอย่างเดียว
ง่ายโผดเหลียค่ะ
ใช่ค่ะง่ายค่ะ เดี๋ยวรอชิมนะคะ
แค่ได้กินก็รู้แล้วว่าอร่อยนะครับ
หอมหอมกระชาย
จ้า
โอ้
กระเทียมหอม
โอ้
เสร็จแล้วบางคนอยากใส่ลูกชิ้นก็ใส่นะคะอันนี้มันเหลือหนูเลยใส่ถ้าไม่ใส่ก็ใส่แต่ปลากระป๋องก็อร่อยค่ะ
ลอย ใส่ลูกชิ้นลอย
มีงานฮะงานบุญงานบวชงานอะไรขึ้นบ้านใหม่ก็ง่ายครับ ประหยัด
สิ้นเดือนงานวันเกิดพี่จุ๋มค่ะ พี่จุ๋มจะเลี้ยงขนมจีน
ผ่านมาแล้วค่ะ1 เดือน
โอ้เห็นไหมใส่แค่ผงยังไม่ได้ใส่ปลาร้าหนูอยากให้ใครชิมสักคนก่อนค่ะก่อนที่หนูจะใส่
นี่ มาผู้ใดอยากซิมค่ะเอายกมือ
แม่มาชิมก่อนแม่ที่ทำอาหารเนี่ยสองคนเนี่ยค่ะ
เออนั่น
คอยดูนะคะว่าอันนี้เราใส่แค่ผงยังไม่ได้
ได้ถ้วยค่ะได้ถ้วยไป
ให้มือโปรมาชิมนะครับ
ให้มือโปรมาชิมนะคะ
เบิ่งแน่มันโปบ่นะ
แม่ชิมก่อนเลยค่ะ
เอาครึ่งถ้วย
จ้าเอาไปหน่อยเนาะ
ยังไม่ใส่ปลาร้า
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ
อันนี้ยังไม่ใส่ปลาร้าหอม
ของแม่ชิมดูค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ ทีนี้เราจะ
เสิร์ฟกินได้เลยครับ
คือวันหนึ่งติ๊กสิบอิ่ม
ไม่ แล้วเดี๋ยวเราใส่ลูกชิ้นกับปลากระป๋องก็แล้ว
ใส่ปลาร้าทีนี้จะใส่ปลาร้า
แม่ชิมแล้วยังไหน
แม่ แม่ชิมแล้วเป็นไงคะ
อยากชิมต่อค่ะ
อยากชิมต่อ
ขนาดยังไม่ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าค่ะ ยังไม่ทันได้ใส่ปลาร้าค่ะ อร่อยแบบไทยๆค่ะ
จ้า
ถ้าดึกปลาร้าลงใส่
ดึกปลาร้าลง
โอ้ดึกมันบดขวดเลยค่ะ
จ้านั่นเลยค่ะ
อ่า
อันนี้ยังไม่ได้ใส่
แม่บุญมาคาเฟ่จะได้เปิดร้านขนมจีนอยู่ที่นี่แล้ว
ค่ะโอเค
แค่นั้นเหรอคะทัพพีปลาร้าทัพพีหนึ่ง
ใส่ปลาร้านะคะหนูใส่นี่เสร็จแล้วค่ะเนี่ย
ผักชีลาว
ที่เราใส่น้ำ
ไม่ใส่ก็ได้
อ๋อ สรุปแล้วเติมน้ำอีกไหมคะเมื่อกี้ยัง
ค่ะเติมค่ะ
เติม
เราทำมากทำน้อยก็ใส่ตามนั้น อันนี้เราทำหนึ่งถ้วยหนูใส่ช้อนเต็มๆเลยค่ะเนี่ยน้ำหนึ่งถ้วยค่ะ เราพอหนูเติมน้ำไปหนูก็เติมอีกนิดนึง
ไม่ต้องใส่ปลาร้าแล้ว
เอาก้อนมูดเด้อ
ใส่ปลาร้า
เดี๋ยวเราเสิร์ฟไอ้นั่นก่อนขนมจีน
ไป
เราเสิร์ฟ
เราต้องปรุงให้มันแบบเข้มข้นก่อน
ใช่เพราะว่าใส่กระเปะแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
ขายขนมเส้นน้ำกับน้ำยาที่ให้เขามาซื้อเอานี่แหละ
จ้า บอกว่าสุดยอดอ่ะ
โรงงาน
เสียงเคียงหรือส่งสถาน
มันเร็วน่ะ
จ้ามันเร็วเนาะ
สำหรับผู้ขายของเนี่ย
ครับ
นี่อีกถ้วยหนึ่งนะคะ
ทำอะไรก็ง่ายทำอะไรก็ไวครับ ที่สำคัญแล้วมันอร่อยด้วยฮะ
มาซื้อก๋วยเตี๋ยวไหนคนนั่งหลายๆสี่หาคนเนี่ยเขาก็หนี
ใช่ค่ะนั่นแหละมันเยอะนะคะ แล้วมันช้าเขาก็หนีนะ อันนี้เดี๋ยว
น้ำมันพืชโรย
แม่มักสุ่มปลาเทียนนึงแล้วค่ะ
ครับ
อร่อยใครๆก็ถามว่าใส่อะไร
ทำปลาเค็มมาเนี่ย
ค่ะของเราข้าวผัดก็ใส่แค่แครอทนะแม่ จ้าเนี่ยค่ะ ใส่แครอทแล้วก็ต้นหอมจบแล้วค่ะแม่อร่อยเลยค่ะ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ทีนี้เราก็1จานนะคะ แม่ร้านอาหารตามสั่งที่เราไปกินจานละ35 40ให้ใส่ครึ่งช้อนนะคะ อันนี้มัน2จานหนูก็จะใส่1ช้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ เป็นข้าวผัดที่อร่อยแล้วค่ะ อร่อยมากเลยนะข้าวผัดปูไม่มีปูนะคะ
วันนี้วันนึงใส่ในเขา
เราเป็นสายฮาสายกวนนะคะ
สายกวนสายกวน
สายฮาและสายกวนมาด้วยกันนะคะ ในวิญญาณเดียวกันค่ะ
มันยังหมดอ่ะ
เนี่ยค่ะของเรานะคะแม่เทคนิคนะคะ ของเราจะผัดกระเทียมให้หอมจำไว้ว่าเราจะทำข้าวผัดนะคะ เราต้องทำกระเทียมให้หอม อย่าเพิ่งเอาหมูเอาไข่อะไรลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราทำแบบนี้นะคะ เราจะตอกไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ มันจะเป็นข้าวผัดปูเลยค่ะ หอมอร่อยมากเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ห้ามคนนะคะของเราค่ะ
เทคนิคนะครับ
เทคนิคนะคะ ถ้าเราคนปุ๊บเราก็ตีไข่ให้แตกเป็นข้าวผัดไข่นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสวย อันนี้ของเราก็เนี่ยค่ะ นี่เราเอาลงเลยค่ะ ไม่ต้องตีอยู่นะคะ ค่ะ
เราจะเอาไข่ขาว ไว้ก่อนนะครับ
จ้าเนี่ยค่ะหนูอันนี้หนูเห็นไข่มันเยอะโอ้ ของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยของเรานะคะ เราก็จะทำเหมือนไข่ทอดอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ สีขาวมันจะก็จะแตกจากสีเหลืองนะคะ นะคะ มันแยกกันอยู่เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยมาคนแบบนี้เหมือนเราจะทอดไข่อะค่ะ ค่ะ มันก็จะเป็นเนื้อปูทันทีเลยนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะของเราก็เอาข้าวใส่เลย จบแล้วค่ะ แค่นี้ข้าวผัดนะคะ อันนี้เราขายได้ เป็นร้อยเลยนะเนี่ยจานเนี้ยค่ะ เราขายข้าวผัดได้เป็นร้อยคุณเรียกเบาแก๊สให้หน่อย เสร็จแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะเป็นข้าวผัดแล้วนะคะ
ตักเสิร์ฟได้4จาน
จ้าใช่ค่ะเนี่ย
ได้3-4จานเลยครับเนี่ย
ค่ะ
จานละ50
เสร็จแล้วนะคะของเรานะคะ
เขาจะเปิดแม่กินนั่นเสร็จ
เมนูสุดท้ายของเราจะเป็นปลาร้านะคะใคร ค่ะใช่
หน้าตาข้าวผัดเรานะคะน่าอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเลย
เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู
อิ่มแน่เหรอเด้อ
เออกินแม่ก็ซิมไปซะละซิมก็ซิมหัว
ขนาดไปอิ่มแน่เรายังขวดมากกว่า
เนาะนั่น
หมดเลยนะเพราะว่า
อ่ะลองชิมดูนะคะอ่ะชิมดูค่ะโอ้ชิมคำหน่อยเถอะเนาะมันเดี๋ยวเนาะสิอิ่มบ่เนาะ
อร่อยไหมคะ
เอาแล้วสิซิมแล้วเดไม่อยู่นั่นน่ะแล้วเป็นไงค่ะแซ่บแบบใดค่ะแซ่บแบบใดบรรยายให้ฟังหน่อยเปียง
แซ่บไม่ต้องใส่ชูรสแซ่บนัวลึกแซ่บเวอร์
โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแซ่บเหนือคำบรรยายบรรยายไปถึง
ให้ดูค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ปลาร้าค่ะปลาร้านัว
ปลาร้านัวแล้วเราไม่ทราบว่าทำอะไรอะคะ
เอามาจิ้มกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ
เอาเลยลองวิธีจิ้มสิคะ
โอ้น่ากินจัง
อร่อย
ปลาร้าระดามณีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปลาร้าระดามณีนะคะ
ระดามณีค่ะ
จ้า
โอ้แซ่บแบบใดเนี่ย
ไม่ค่ะ
แซ่บแบบใด
ค่ะ
แซ่บแบบใดบรรยายดู
แซ่บแบบลึกๆเลยค่ะแซ่บบอกไม่ถูกเลยค่ะ อร่อยยิ่งกว่าตอนกลางคืนอีกค่ะ
มีกลิ่นคาวไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ เดี๋ยว
สดอีกสิค่ะ
สดยังไงคะ
สดเลย
จะจำให้มันหมดเลยค่ะ
ดูนะครับแม่ครับนี่คือสูตรการนั้นทำน้ำปลาร้านะครับ
ของเรานะคะน้ำขวด10 บาทนะคะ เราจะใส่ครึ่งหนึ่งหรือ
300 มลเพราะว่าน้ำขวดหนึ่งมัน
400ได้เลย
โอเค
จ้าค่ะ400ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ของเราค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะใส่ผงระดามณีนะคะ พิมพ์รสระดามณีเราแม่ฟังนะคะ เดี๋ยวแม่จะไม่ได้นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ ใส่2 ช้อนค่ะ
ไหน
เนี่ยค่ะ
ไปหน่อยนึง
เสร็จแล้วนะคะของเราจะใส่นะคะน้ำตาลนะคะ น้ำตาล1 ถึง 2 ช้อน บางคนชอบชูรสก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง1 ทัพพีค่ะ ค่ะ อันนี้ของเราค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ของเราพอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะคนนะคะ คนแล้วก็ลองชิมดูอร่อยเลยนะคะ ของเราค่ะ แต่ว่าของเราจะใส่กาแฟนะคะ ลงไปบางคนก็ใส่โอวัลตินถ้าไม่กินกาแฟนะคะ ใส่ลงไป1 ช้อนนะคะ เพราะว่าเพื่อให้มีสีสันเหมือนกับเราเอาเปลือกกระถินมาทำให้มันสีแดงอะค่ะ แต่นี้เราไม่ต้องหาเปลือกกระถินแล้วยากค่ะ แพะเอาไปกินหมดแล้ว นี่ของเราใส่เลยค่ะแม่เนี่ยค่ะ ให้มันเป็นสีค่ะเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้นะคะเนี่ย
ชอบแพะแพะเอากินมัน
จ้ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวให้ชิมดู1 คนนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ เอาสีมันก่อนนะคะ อันนี้ให้ชิมค่ะ แม่ชิมก่อนค่ะน้ำซุปยังไม่ทันเป็นปลาร้าแม่มาชิมก่อนนะ
ชิมชิมชิม
แม่
เข้มข้น
นี่ค่ะ อันนี้ของเราน้ำซุปนะคะ แม่ชิมก่อน
อันนี้ยังไม่เป็นน้ำปลาร้านะฮะเป็นน้ำซุปปลาร้า
จ้าใช่ค่ะ ทีนี้ของเรานะคะจะใส่หัวเชื้อไปนะคะเนี่ยค่ะ1 ขวดนะคะ นี่ค่ะของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำปลาร้าง่ายไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะเป็นน้ำปลาร้าที่เราจะได้ปริมาณเพิ่มเลยนะคะ ของเรา ทีนี้เราจะจุดแก๊สไว้เนี่ยค่ะ1 นาทีนะคะ แล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วค่อยคนนะคะ เพราะว่าต้มนานมากไม่ได้กลิ่นนัวหน่งมันจะออกนะคะ หรือว่ากลิ่นตวงอะค่ะ มันจะหายไปค่ะ ทีนี้ของหนูก็จะปิดนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ
อย่าบังพี่กับน้อง
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ
เรายิ้มหวาน
นี่ครับ เราก็จะได้น้ำปลาร้าแล้ว
เห็นไหมคะ ใครเปิดร้านส้มตำก็ขายได้ไปเหอะค่ะ ไม่รู้กี่50ครกนู่นนะคะเห็นไหมคะ เราสอนให้คนมีอาชีพสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ เป็นน้ำปลาร้าแล้วค่ะ ทีนี้ก็อันนี้เดี๋ยวจะให้พี่ชโยเอาไปให้ชิมเลยนะคะ
โอ้โห
น้ำปลาร้าที่ทำสดๆใหม่ๆของเราเลยค่ะ
เตรียมแก้วดีไหมคะ
ต้องมี
จะได้ชิมน้ำ
แจะๆนะครับ เพราะของเราจะเข้มข้นนะครับ เพราะว่า
โอเค
เวลาไปใส่